อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวเนาะ ทุกช่องทางนะคะ ที่ติดต่อติดตามกัน ช่วงนี้ไปไหนใกล้ๆก็เดินทางให้ปลอดภัยระมัดระวังด้วยเนาะ หน้าฝนแล้วเริ่มจะปลายฝนต้นหนาวแล้ว ก็รักษาสุขภาพกันทุกท่านนะคะวันนี้ด้านหน้านี้น้องปานำอีกหนึ่งรุ่นมารีวิวค่ะ หลากหลายท่านชอบมากๆสำหรับพระปิดตา ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นพระปิดตามหาลาภค่ะ หลวงปู่แก้วนะคะ ที่วัดแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรี สวยงามมากๆเลย หลากหลายท่านชอบมากๆพระปิดตานะคะ ถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมนะ พระปิดตาเป็นเครื่องรางนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ หนุ่มๆชอบนะคะ ก็หลากหลายท่านชอบ ทางร้านมีหลายรุ่นมากๆสำหรับพระปิดตานะคะ หลายเกจิคณาจารย์เลย ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ อย่างที่น้องปาบอกเลยเป็นพระปิดตามหาลาภนะคะ ของหลวงปู่แก้ว อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะคะ ที่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากมายเลย เรื่องพระปิดตานะคะสำหรับรายการนี้เนี่ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณเขามีแค่เนื้อเดียวเท่านั้นนะคะ มีเลขมีโค้ดชัดเจนอยู่ที่ใต้ฐานนะคะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณแล้วก็ไปลุ้นกันเอาว่า จะได้ตะกรุด กี่ดอก มี1ตะกรุด2ตะกรุด3ตะกรุดนะคะ ในรูปนี้ที่น้องปาโชว์ที่น้องปารีวิวอยู่นี้นะคะ น้องปาแกะออกมา แกะลุ้นออกมานะคะ ได้1ตะกรุด1ดอก ไปลุ้นตะกรุดเอานะ แต่ว่าเนื้อค่ะ เขาเป็นเนื้อเดียวนะ มีเนื้อเดียวเท่านั้น เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะคะ ก็ พระปิดตานี่เด่น พูดง่ายว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการเนาะ อีกหนึ่งวัตถุมงคลนะคะ ที่ ได้ครอบจักรวาลเลยนะ ไม่ว่าจะเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ โชคลาภก็สามารถบูชาได้นะ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ใต้คลิปเนาะ คอมเมนต์แรกนะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ